สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียล Facebook YouTube ทุกๆท่านนะครับผมบอยพาโลครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับของผมนอกจากจะมีช่อง YouTube นะครับที่พวกผมนะครับทำงานปล่อยในช่อง BOYRECORD Channel นะครับก็คือทำเพลงนะครับทำเพลงทำ มิวสิกวิดีโอนะครับต่างๆผลงานของวงพาโลนะครับทุกๆเพลงนะครับก็จะปล่อยกันในช่อง YouTube ช่องนี้นะครับนอกจากนั้นผมก็ยังมีตอนนี้ก็ทำช่องใหม่ขึ้นมานะครับเป็นช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับให้เพื่อนๆติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของผมนะครับแล้วก็กิจวัตรประจำวันส่วนตัวนะครับไม่ว่าผมจะทำอะไรนะครับก็จะถ่ายคลิปนะครับตอนนี้แล้วก็จะปล่อยกันในช่อง YouTube นะครับช่องนี้ก็คือช่องขุนแผนแดนสะตอทีวีนะครับเป็นช่องใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามนะครับก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับที่ช่องนี้นะครับเพียงค้นหาใน YouTube ช่องขุนแผนแดนสะตอทีวีนะครับก็จะไปเจอกับคลิปต่างๆนะครับไม่ว่าผมจะเป็นคลิปส่วนตัวนะครับหรือว่าคลิปท่องเที่ยวกับลูกๆนะครับหรือว่าจะเป็นคลิปออกทริปมอไซค์นะครับกิจวัตรต่างๆนะครับที่ผมทำอยู่ทุกๆวันนะครับก็จะพยายามบันทึกแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับในช่องทางนี้ครับอย่าลืมไปกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ไปแสดงความคิดเห็นนะครับไปแนะนำเสนอแนะนะครับกันได้ที่ช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในชีวิตประจำวันแล้วก็รับชมรับฟังเพลงของวงพาโลกันไปอย่างมีความสุขขอบคุณมากครับสวัสดีครับ